การเคลื่อนไหวของวีคก็ยังอยู่ในโหมดของการ sideway ในช่วงสั้นๆแต่ภาพใหญ่มันขึ้นนะ ภาพใหญ่มันขึ้นนะเออแยกให้ดีนะ การเคลื่อนตัวหลักชุดนี้ยังอยู่การเคลื่อนตัวย่อยของวีคจะมาทรงนี้ ซึ่งผมมองภาพเอาไว้ก็คือ นี่ครับ แล้วฟื้นตัวไตรมาสสามกลับมา เหมือนเดิม ก็ยังไม่ถึงกับทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองไปแต่อย่างใด นะครับ มาภาพวีคอย่างที่ผมบอกว่าผมยังให้น้ำหนักเป็นไซด์เวย์นะครับจริงๆเนี่ยผมยังคงตามดูนะ เนี่ยมันมันเคยมาไหมแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยแหมมันก็มานะ ถูกไหม เออแต่ถ้าไปดูการปิดแต่ละเดือนแต่ละเดือนจริงๆเนี่ย ตั้งแต่เมษาพฤษภา ไม่เคยปิดยืนเหนือ ได้เลย นะครับไม่เคยปิดยืนเหนือได้เลยแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดเราดูในภาพเล็กกันเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นแนวต้าน ที่เราตามดูกันอยู่ นะครับซึ่ง อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดภาพเล็กๆกลับตัวได้นะ ผมยังคงมองมุมนี้นะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาดี ดูแล้วของมันน่าสนใจ ตัดขาดทุนน้อยนะผมผมชอบแบบนี้ตัดขาดทุนน้อยถ้าตัดขาดทุนก็ไม่เยอะครับ เป้าหมายมันไกลเป้าหมายมันได้สองเป้าเนี่ย นะ เดี๋ยวรอภาพเล็กๆสนับสนุนนิดนึง นะต้องบอกว่าเดือนนี้เองเนี่ยเมื่อกี้ผมลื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 ม ลืมพูดเรื่องของแท่งเทียนไปสักนิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกว่า สัญญาณแท่งกดมาตั้งแต่เมษาพฤษภาเราเล่นมุมนี้กันมาตลอด มิถุนาก็ยังออกหน้าไซด์เวย์นะเพราะนั้นโดยรวมในชุดนี้เองก็ต้องบอกว่ายังค่อนข้างกดดัน เดือนกรกฎา นะครับ ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วยังค่อนข้างกดดันเดือนกรกฎาไว้เพราะนั้นถามว่าจะขึ้นง่ายๆผมคิดว่าอาจจะยัง นะครับจะขึ้นง่ายๆคิดว่าอาจจะยังอย่างน้อยถ้าเกิดลูดกลับมาปิดที่เดิมก็ต้องมีละ ห้าหกสิบเหรียญ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแหมผมยังคงลุ้นแบบการปิดแดงอยู่เลยนะ ถูกไหม เออ ถ้าปิดแดงสองสองแปดศูนย์นี่ก็ตกร้อยเหรียญเลย นะเพราะนั้นยังคงตามเรื่องนี้อยู่นะครับเออเพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าสัปดาห์ที่สองนี้ ในช่วงสัปดาห์ที่สองนี้จะเกิดสัญญาณกลับตัวมาได้หรือไม่ ถ้ามาอย่างนี้ สัปดาห์สามและสี่ ผมมองถึงแบบนี้เลยนะ เพราะนั้นสัปดาห์ที่สองเนี่ยครับสัปดาห์ที่เรากำลังจะเข้าไปถึงเนี่ยแหละ คือสัปดาห์ที่เราจะติดตามกัน หรืออาจจะเป็นโดจิหรือไม่คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกว่าแท่งวีคอะ แท่งเทียนวีคผมอ่านไม่ได้ เพราะอยู่ในสภาวะ sideway ผมงดอ่านแท่ง week มาต้องบอกว่าร่วมๆสองเดือนแล้วนะถ้าไปตามดูตั้งแต่จบเมษามาเนี่ยผมไม่อ่านแท่งเทียน week เลยใช่ไหม อย่างที่บอกว่ามันเป็น sideway นะประเมินแท่ง week ไม่ได้ระวังยังคงต้องระวังส่วนตัวยังรักฝั่ง short นะครับ ก็ เป้าหมาย แนวรับทำไมต้อง สองพันสองร้อย ต้องบอกว่านี่แหละครับมันคือแนวนี้ครับมันคือแนวนี้ เมื่อกี้ผมคุยไปให้ฟังหมดแล้วว่าทำไมผมถึงมารักฝั่ง short ถูกไหม เห็นสัญญาณแท่งเทียนเห็นภาพ day ทำ swing low นั่นคือเหตุผลที่ผมรักฝั่ง short ทีนี้ก็ต้องมามองแล้วว่าอ่ะรักฝั่ง short เนี่ยเป้าหมายคืออะไรล่ะทำไมต้อง สองพันสองร้อย ล่ะ เออ สองพันสองร้อย มีอะไรตอนนี้ผมก็ดูเกณฑ์ดูง่ายๆว่าเออจุดที่มันเคยเบรกมาตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเอาเส้นเลยนะเอาแนวเส้นเลยนะที่เบรกขึ้นมาเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะแต่ผมให้ สองพันสองร้อย บวกลบสามสิบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีต้านมีรับเล็กๆในภาพ day ที่มันมองเห็นอีกแล้วก็เป็นเป้า มันจะมีเป้าจากชุดสวิงชุดเนี้ย ในภาพเล็กด้วย นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ สองพันสองร้อยยี่สิบ สองพันสองร้อย และ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะนั้นให้ผมลงเป๊ะๆคงไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะจอดตรงไหน เออนะแต่ถ้าเกิดกลับตัวลงมาเนี่ยไอโซนแถวนี้นะนี่คือสถานีถัดไปที่กำลังรออยู่ เชื่อไม่เชื่อก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดจะต้องถูก ฟังแล้วฟังให้จบ บางคนมาฟังนาทีสองนาทีแล้วก็ไป เพราะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกว่าถ้ามันไม่ยอมลง ถ้ามันไม่ยอมลง จะต้องเป็นยังไง แล้วจุดไหนล่ะถึงจะเลิกมองลงสักทีเนี่ย คุณต้องเข้าใจผมว่าผมเล่นภาพใหญ่ ผมเล่นภาพ day คนที่เล่นภาพสั้นๆอย่างหนึ่งชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่วันที่มันเบรกไปกี่วันก่อน ไอ้จุดที่มันเบรกขึ้นมาผมก็บอกแล้วว่าหนึ่งชั่วโมงมันหันหัวมาขึ้นให้ระวัง ถูกไหมเออเนี่ยมันหันหัวมาขึ้นให้ระวัง เลิกคุยแล้วฝั่งขึ้นของหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มันเกิดมาตั้งนานแล้ว แต่มันยังไม่กลับตัวไง ผมก็เลยยังไม่อยากสู้เยอะนะครับ ก็เลยยังบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอให้มันกลับตัวชัดเจนก่อน เออ ค่อยๆเล่นกันไปตามจังหวะนะเพราะว่าผมเล่น อาร์ อาร์ ผมเล่น อาร์ อาร์ สูงอยู่แล้วนะครับนะเพราะนั้นตอนนี้ผมยังคงมองในมุมนี้ เหลือการกลับตัว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมกลับหลุดเลยไปเลยไปแล้ว เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดู แล้วถามว่าหลุดแล้วควรทำอะไรควรไล่ไหม ไปดูที่ภาพ day ครับ